คุณครูจะวางนับหนึ่งถึงสามพร้อมกันดิ อ้าว ค่อยๆวางเลยครับ ค่อยๆวาง ใครเห็นเป็นสองท่อนยกมือ เอามือลงใครเห็นเป็นท่อนเดียว นี่ขอเชิญเลยครับเดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ บางทีมุมมองอาจจะไม่เหมือนกันพอมามองตรงนี้ ท่อมีกี่อันนะครับ
สองท่อน
สองท่อนนะครับท่อที่จริงมันจะอันบนหรืออันล่าง ที่มองเห็นอันบนหรืออันล่าง
อันบน
อันบนเขาบอกอันบนอ้าวลองหยิบสิของจริงครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมครับท่อนบนอันไหนที่เป็นจริงดูสิครับหยิบสิ
ใช่ครับ
อ่าช่อนข้างล่างใช่เลยครับ เดี๋ยววันนี้บทเรียนวันนี้ ต่อไปเราจะมาทดลองต่ออีกนะครับว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
จากท่อที่นักเรียนมองเห็นว่าหักเป็นสองท่อน ครูจะให้เด็กๆแต่ละกลุ่มทำการพิสูจน์ในเรื่องของการหักเหของแสง นักเรียนสนุกสนานไปกับการเรียนรู้และจินตนาการของตนเอง
ตะกี้ที่เราทดลองไปนะครับเป็นเรื่องของการหักเหของแสงท่อนี้หักเป็นสองท่อน แสงมันเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใส สองชนิดขึ้นไปเนี่ยมองผ่านอากาศผ่านลงไปในน้ำเนี่ยไอ้ที่มันเดินทางผ่านตัวกลางสองชนิดขึ้นไปอ่ะมันก็ทำให้ลำแสงของมันเนี่ยเกิดการหักเห ถ้าเราลากเส้น ที่ลากตั้งฉากเนี่ยระหว่างผิวน้ำเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเส้นปกตินะครับทีนี้พอวางลงไปปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามันหักเห ถ้าเป็นจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยไปสู่ความหนาแน่นมากซึ่งน้ำเนี่ยมีความหนาแน่นมากรังสีของมันจะหักเหเข้าหาเส้นปกติมันจะเบนเข้าหาเส้นปกติ ต่อไปเราจะมา ทดลองสนุกสนุกกับแก้วมหัศจรรย์ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปบางคนวาดรูปปลาทูน่าปลาทูตัวปลาทู บางคนก็วาดก้างปลาทู เสร็จแล้ว เอาเอาแก้วสองใบเนี้ยมาประกบกันจากนั้นจุ่มลงไปในอ่างปลาเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ในการเรียนเรื่องของการหักเหของแสงนะครับผมก็ได้เอาเรื่องของแก้วล่องหนมหัศจรรย์มาใช้นะครับเพื่อให้เด็กเกิดความสงสัย ก็คือว่าเอาแก้วใบที่หนึ่งใบที่สองนี่มาวาดรูปภาพนะครับ
น่ารักจัง ไหนดูหน่อยดิ น่ารักอ่ะแก้วหนึ่ง
ครับ อ่าว่า
แล้วมันจะเป็นรูปอะไรอ่ะ คนโดนไดโนเสาร์กินเหรอ
วาดภาพเสร็จก็เอาแก้วมาซ้อนกันให้รูปภาพมันตรงกัน หลังจากนั้นนะครับ พอเราจุ่มลงไปในอ่างปลา รูปภาพนะครับ บางภาพมันหายไป ก็จะเห็นแต่เฉพาะแก้วใบข้างบนอย่างเงี้ยครับ เด็กก็เกิดความสงสัยอยากรู้ก็มีความสนุกนะครับพอใจเกิดความสนุกขึ้นมา <laughs> ก็อยากรู้ต่อว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเต มันซ้อนกัน
อ่าลองจุ่มไหมลูกจุ่มไหมช้าช้าช้าอ่าลองจุ่มสิ อ่านกหายใช่ไหม อ่านกหายนกหายใช่ไหมเออพอยกขึ้นมานก เห็นไหมครับ
เมื่อนำแก้วสองใบจุ่มลงไปในน้ำ ภาพที่อยู่บนแก้วด้านนอกก็จะหายไป ทำให้นักเรียนสงสัยและสนุกไปกับการทดลอง
ถ้าเราลงผิวน้ำลูกศรจะหายไปบนหัวใจ ลูกศรหายไปจากหัวใจเมื่ออยู่บนผิวน้ำเกิดจากการหักเหของแสง แล้วเพราะว่าข้างหลังไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว เริ่มหายไปแล้ว และถ้าอยู่ในใต้น้ำแล้วก็
การที่ทำให้เด็กเกิดความสนุกหรือว่าเกิดความสงสัยเนี่ย มันต่อยอดให้เด็กอยากเรียนรู้อะไรต่อไปภายภาคหน้านะครับซึ่งจะเป็นการสร้างให้เขารักการเรียนวิทยาศาสตร์เลยว่าเออในเรื่องนี้นะมันอยากรู้พออยากรู้แล้วเนี่ยก็ก็อยากรู้ต่อครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาต่อไปนะครับก็พยายามหาเหตุผลมาอธิบายนะครับ แก้วใบนี้มีรูป กรงนก ส่วนแก้วใบนี้เป็นรูปนกอะไรนะครับ นักเรียนจับตาดู <laughs> คุณครูอย่าเอาแก้วใบที่มีกรงนกนะครับ เข้าไป นักเรียนคิดว่าจะเห็น นกหรือว่ากรงนกครับ เห็นเห็นนกอ่าเราจะมาพิสูจน์ดูว่า เห็นนกหรือจะหรือว่ากรงนกกันแน่อ่ามาดูคำตอบนะครับ ปึ๊บ เด็กจะสงสัยมากว่ารูปที่อยู่บนแก้วอ่ะมันหายไปไหน และมันหายไปได้อย่างไร เด็กต้องเข้าใจว่าตัวกลางที่มากกว่าสองชนิดขึ้นไปอ่ะเมื่อแสงไปกระทบกับวัตถุแล้วสะท้อนเข้าตาเรา ซึ่งผ่านตัวกลางตั้งแต่สองชนิดที่มีความหนาแน่นต่างกันเนี่ยมันจะทำให้การมองเห็นของเรานี่คลาดเคลื่อนไปครับ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับ การหักเหของแสงถ้าแสงผ่านอากาศผ่านตู้อ่างปลาเนี่ยแล้วก็ผ่าน น้ำลงไป รังสีของแสงเนี่ยมันจะเบนนี่เป็นเรื่องของการ การหักเหของแสงผ่านอะไรนะครับตัวกลางโปร่งใส กี่ชนิดขึ้นไป สองชนิดขึ้นไป ทีนี้มาดูจากตรงนี้นะครับมาทบทวนอีกทีหนึ่งว่า ถ้า ถ้าแสงอ่าดูนะครับถ้าแสงเนี่ย ผ่านมองจากอากาศผ่านมายังน้ำ รังสีของแสงเนี่ยมันก็จะเบนเข้าหาเส้น เส้นอะไร เส้นปกติถ้าอีกแบบหนึ่ง ถ้าเรามองจาก จากน้ำ ผ่านขึ้นไปสู่อากาศ รังสีของแสงมันก็จะเป็นยังไงครับ เบน เบนออกจากเส้นปกตินะครับเนี่ยเช่นเดียวเรามองดูปลามองเห็นอยู่ตื้นหรือลึก อยู่ตื้นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ตัวใหญ่ แต่ปลาจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่เป็นยังไงครับลึกลงไปซึ่งมันเกิดจากการอะไร อ่าเกิดจากการหักเหของแสงนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นตำแหน่งปลาที่อยู่จริง อ่านักเรียนครับเนี่ยนักเรียนมองดูซิว่ามีแสงอะไรบ้างเนี่ย อ๋อมีขาวด้วยสีอะไรครับสีอะไร อ่า ถ้าไล่ตามสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงวันนี้เราจะแยกแสงขาวของดวงอาทิตย์เนี่ยว่ามีทั้งหมดกี่สีไอ้นี่แหละเขาเรียกรวม แสงขาวเนี่ยว่าสเปกตรัมของแสงนะครับอย่างในเรื่องของสเปกตรัมของแสงนะครับ ผมก็ใช้วิธีการที่แบบง่ายๆที่สุดนั่นก็คือว่าเอากระจกเงาเนี่ยไปแช่ในอ่างน้ำหรือว่าจะเอากระบอกฉีดน้ำเนี่ยครับไปฉีดโดยหันหลังให้ดวงอาทิตย์เนี่ยครับมันก็เป็นวิธีการง่ายๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเอามาให้เด็กๆได้ดูนั่นก็คือเป็นกล้องสายรุ้งนะครับอ้าวนี่อะไรครับ เป็นกระป๋องกระป๋องน้ำอัดลมนะครับตรงปากกระป๋องเห็นไหม คุณครูก็เอาแผ่นซีดีเนี่ยลอกออกมา ก็จะได้แบบนี้คุณครูก็ใช้กรรไกรตัดให้เป็นแผ่นๆจากนั้นเราก็ปิดฝาตรงนี้ ปิดฝาตรงนี้จากนั้นทุกคนก็มามองดูแสงจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์หรือว่าแสงจากหลอดไฟสีขาวก็ได้ส่องแล้วก็ให้มองด้านข้างตรงนี้จะเห็นเป็นสีอะไรเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้นักเรียนทดลองนะครับ
และเมื่อได้ส่องดูแสงแดดผ่านกล้องสายรุ้งที่ครูเตรียมไว้ให้ ก็ทำให้การเรียนรู้เรื่องแสงสีทั้งเจ็ดสี กลายเป็นเรื่องที่สนุก และพวกเขาค้นพบได้ด้วยตัวเอง
ก็เอามาส่องดูแสงขาวของดวงอาทิตย์หรือว่าแสงหลอดไฟอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นแสงเจ็ดสีที่อยู่ในข้างกระป๋องนะครับเด็กก็จะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะมาได้ยังไงจริงๆแล้วหลักการนี้คือแสงผ่านรูเข้ามามากระทบกับแผ่นซีดีแล้วเกิดการสะท้อนโดยมีฉากลับก็คือข้างๆกระป๋องนั่นแหละคือเป็นฉากลับเด็กก็จะสนุกและก็เข้าใจง่ายครับในเรื่องของสเปกตรัมของแสงนะครับตอนที่เราไปทดลองนะครับสเปกตรัมของแสงมีทั้งหมดกี่สีนะครับ อ่าได้แก่สี ม่วง เขียว เหลือง แสด ก่อนอื่นมารู้ก่อนนะครับว่าแม่สีของแสงสีมีสีอะไรบ้างไม่ใช่สีศิลปะนะครับ น้ำเงิน อะไร เขียว แล้วก็แดง การที่เด็กมองเห็นแสงสีดวงอาทิตย์มีเจ็ดสีเนี่ยครับเราบอกว่ามีเจ็ดสีถ้าสมมุติว่าแสงสีเจ็ดสีของดวงอาทิตย์รวมกันเป็นแสงขาวเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับมาว่าเอ๊ะมันเป็นแสงขาวจริงหรือเปล่าก็ต้องมีการพิสูจน์นะครับชึบ นี่ ให้นักเรียนตอบว่า ถ้าคุณครูหมุนเปิดพัดลมเบอร์เนี้ย หมุนปุ๊บถามว่าแสงเจ็ดสีเนี่ยรวมกันมันจะเป็นแสงแสงสีอะไร ปึ๊บ โอ้โห เออเอาดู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  เบอร์สามดูดูดู ดูแล้ว มันเป็นแสงขาวแต่ว่าไม่ใช่แสงขาวแบบที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์แต่มันเป็นแสงขาวจากการผสมสีมันออกขาวขุ่นๆเป็นเพราะว่าตาเราเนี่ย มันรับแสงสีเหล่านี้เป็นภาพติดตามันเลยเกิดการผสมเนี่ยก็เลยมองเห็นเป็นลักษณะ ออกขาวแบบขุ่นๆเนี่ยนะครับทุกคนก็มองเป็นอย่างนี้เหมือนกันเรื่องสุดท้ายของแสงนะครับที่สอนก็คือเรื่องการเปลี่ยนพลังงานแสงไปเป็นพลังงานรูปอื่นๆนะครับซึ่งเป็นการนำเอาความรู้ทั้งหมดเรื่องของแสงเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับว่าจะเอาเรื่องของแสงเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างเด็กก็ต้องไปคิดต่อยอดเพิ่มเติมนะครับนักเรียนครับเราจะเอาแสงของดวงอาทิตย์เนี่ย ไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างใครคิดออกแสงไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ก็เอาไป ทำพลังงานไฟฟ้าครับ
เอาแสงไป เป็นพลังงานไฟฟ้าทำอย่างไรเออมันต้องมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะไรถึงจะเอาไปผลิตเป็น เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เชิญครับยืนขึ้นครับครับ
แผงโซลาร์เซลล์ครับ
แผงโซลาร์เซลล์ถูกต้องนะครับปรบมือให้เพื่อนด้วยครับ นักเรียนมองนี่นะครับตรงบริเวณนี้คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งทำมาจากซิลิคอนนะครับสารซิลิคอนเมื่อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ได้รับพลังงานแสงแดด ก็จะ เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าเมื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าก็จะมาหมุนเตอร์เล็กๆที่อยู่ตรงนี้ทำให้รถคันนี้วิ่งไปข้างหน้า ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งมาหาคุณครูเหลิมแล้วครับมาเลยครับมาเลยมาทางนี้เลยครับไปแล้วครับ สำหรับผมแล้วนะครับ การเรียนรู้ที่สมบูรณ์ก็คือเด็กได้เรียนอย่างตั้งใจได้สนุกได้ลงมือปฏิบัติทดลอง แล้วก็นำความรู้ทั้งหลายที่สอนนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่อื่นๆ สามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดองค์ความรู้ สามารถประดิษฐ์เป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ หรือว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาสำหรับตัวเขาแล้ว นี่ก็คือเป็นการเรียนรู้ที่สมบูรณ์สำหรับเด็กนะครับ